มีฉายาของคุณในตลาดว่าคุณเนี่ยเป็นแม่ค้าที่ชอบวีนที่ด่าคนทั้งตลาดจนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แล้วมันเป็นยังไง
ก็ คือมันไม่ถึงขนาดว่าไม่กล้าเข้าใกล้คือตอนแรกไปขายอ่ะเราก็ยังไม่ค่อยกล้าที่จะโวยวายอะไรเท่าไหร่แต่ทีนี้พวกนั้นมันชอบมาแหย่
อ่า
เพราะมันรู้ไหม
อืม
แย่ให้ด่า
อันเป็นคนอย่างนี้แค่แหย่ให้ด่าคือถ้าเราไม่ด่าเขาจะพูดคำว่าวันนี้แม่ไม่พูดเลยวะคือต้องด่า
ชอบ
อืม
มึงมึงเนี่ย
อ่า
ไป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 ซื้อมึงออกไปออกไป
อืม
มึงจะมาอะไรของมึงเดี๋ยวมาแหย่แล้วบางคนก็ซื้อของมาให้กิน
อืม
ซื้อผลไม้มาให้มันมีอยู่คนหนึ่งน่ารักมาก
อืม
ค่ะ
อืม
เป็นลูกน้องของคุณจ๊ะอาสยาม
อืมอืม
เขาเหมากับข้าวทิ้งเป็นพัน
อืม
ถามว่าซื้อไปนี่กินหมดเหรออยากช่วยแม่
โอ
อืม้
แต่เวลาแม่อ่านกระด่ามันเป็น
เขา
character อะเวลามัน
เออ
เขาด่าแล้วตลกอ่ะ
เหมือน เออเหมือนคนเห็นอย่างเงี้ยคืออยากโดนแม่ด่าด้วยซ้ำบางทีมาแย่มาเอยมาใดอยากให้แม่ด่าเราเพราะเวลาด่าแล้วมันแบบแม่น่า
เออ มันลืมตัว ใช่ใช่
มันสนิท
รักอะเออมันสนุกสนานอย่างนั้นอะอืม
ด่าแล้วสนิทแล้วรัก อ๋อสรุปแล้วแม่ค้าขาวีนก็ไม่ใช่ก็ด่าเพราะความสนุก
ไม่ใช่เป็นด่าเพราะความสนุกเพราะทุกคนมันจะก็มาแย่
เป็น character
เจ้าแม่แผงผักล่ะเอาเราเป็น
อืม
เอ
เจ้าแม่แผงผักหรือเปล่า
อประมาณนั้นคือไปอยู่แรกๆอะตลาดเขาไม่คึกคืนพอสมมติกรณีทุ่มกว่าแม่เก็บเงินเก็บอะไรเสร็จแม่บอกเฮ้ยกลับแล้วนะคือยกมืออย่างเงี้ยบอกเฮ้ยแม่กลับแล้วแม่หวัดดีแม่หวัดดีจะเป็นเสียงนี้ดังลั่นตลาดเลย
อืม
อ่านแล้วเขาก็กระซิบกับพี่อ้วนว่าเขามีบางสิ่งบางอย่างที่จะบอกกับบาสซึ่งไม่เคยบอกเลยวันนี้เขาจะบอกความในใจกับบาสอ่ะเชิญเลยค่ะ
อืม
ค่ะก็จะบอกว่าขอบคุณตอนที่เราล้ม ตอนที่เราคือตอนนี้มันเหมือนล้มมาแหละคือจากมีเงินในเก๊ะต้องไม่รู้กี่ล้านแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วเราคิดเองว่า เดี๋ยวกูหมดมันคงไป แต่เราก็ลำทำใจแล้วแต่มันกลับกลายเป็นไม่เราเข้าโรงพยาบาลเลิกจากร้องเพลงซื้อข้าวให้เมียกินซื้อไปทิ้งเยอะแยะไปหมดเราก็เลยบอกว่าบาสทำไมถึงซื้อเยอะขนาดนี้คุณไปซื้อทำไมเงินเราก็ไม่ค่อยมีกินไปเถอะคุณตอนคุณมีคุณก็เลี้ยงแต่บาส
อืม
ตอนนี้บาสจะเลี้ยงคุณบ้างเขาก็เปลี่ยนแต่เราก็โกรธเขามาตลอดคิดจะเลิกกับเขามาหลายครั้งเขาให้เงินเรา
อืม อืม อืม
คือเงินมันไม่ได้มากสำหรับเราอะแต่เขาให้
ก็อยากจะบอกคำว่า
อยากจะบอกว่าขอบคุณยามที่ลำบากและไม่ทิ้งกัน
อืม
ขอบคุณมากๆคืออันไม่อยู่ไม่นานหรอกเพราะว่าอายุมันเยอะแล้วพี่ก้อยนะพี่
ต้องอยู่นานๆสงสารสี่ขา
ถ้ามึงเยอะแล้วกูล่ะอีอัน
บอกเขาว่าไม่ให้เขาอย่าเพิ่งเป็นไรเพราะว่าสงสารพวกสี่ขามันหากินเองไม่ได้แล้วเราจะดูแลไม่ไหวไง
เอางี้ดีกว่า สมมติว่าอยากจะช่วยแม่หนึ่งทางที่ช่วยได้เลย
ค่ะ
ซื้อน้ำพริกแม่เพราะแม่ก็จะได้เอาเงินมาเนี่ยจุนเสื้อหมาแมว
ค่ะ
ใช่
อะไร
เพราะเรา
ใช่
ต่างๆเนี่ยเออใช่
ไม่เล่นการพนันแล้วสบายใจได้เลิกโดยเด็ดขาด
หรือว่ามีใครอยากจะเฮ้ยอยากจะลองเลี้ยงแมวดูอะไรดู
อ่า
มาปรึกษาแม่มาคุยกับแม่ก่อนได้เผื่อว่าเฮ้ยแม่ตัวนี้ไม่ละจะเมื่อกี้ฉันเดินผ่านกรงแมวเลี้ยงดีมากแล้วแมวแต่ละตัวเธอขอโทษนะผิวพรรณเอยขนเอยคือสวยมากเธอไป
ใช่
insert ดูดี
ใช
คือเรา
่
มากน่ารักมาก
ฉีดยาทำอะไรหมดแล้วทำหมันฉีดยาหมดแล้วพี่อ้วน
อืม
คือเอาไปเลี้ยงได้เลยแต่ขอร้องต้องรักเขาจริงๆ
อืม จ้ะอืม
นี่อีกนิดนึงนะคะคุณบาสเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงสนุกร้องเพลงไพเราะมากถ้าเกิดว่าสมมติว่าใครที่มีงานแล้วอยากจะเชิญคุณบาสไปร้องเพลงที่ติดต่อเข้ามาได้เลยนะรับรองเลยว่าสนุกจริงๆค่ะ
อืม อืม
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสเราสองคนขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่